จะเป็นยังไงเมื่อถึงเวลาที่มือสไนเปอร์ที่เก่งกาจที่สุดจะได้ออกล่าอีกครั้ง สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรานอฟสตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็มาต่อกันเกี่ยวกับเรื่องราวของบ๊อบลีสแวกเกอร์ในซีรีส์ Shooter ซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 1 และตอนที่ 2 กันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูซีซั่นก่อนหน้านี้ กดที่ตัว i ด้านบนย้อนกลับไปดูกันก่อนได้เลยนะ แต่ในส่วนคนที่รับชมกันมาแล้ว เราก็มาต่อกันเลยดีกว่าครับว่าตัวบ๊อบลีสแวกเกอร์พระเอกของเราจะหาทางเอาตัวรอดจากโซโลทอฟนักฆ่าที่เก่งกาจที่สุดยังไง ซึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปรับชมรับฟังการสปอยกันเลยดีกว่าครับ โดยที่ตัวซีรีส์ในตอนนี้ก็ได้เปิดเรื่องมาที่นายอำเภอคนหนึ่งโดยที่ชายคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เนื่องจากเขาก็คือเอิร์ลสแวกเกอร์หรือว่าพ่อของบ๊อบลีสแวกเกอร์นั่นเอง โดยในกลางดึกคืนหนึ่งตัวของเอิร์ลที่เป็นนายอำเภอประจำเมือง ดูเหมือนว่าเขาก็จะนัดเจอใครบางคนที่นี่ และในตอนที่เอิร์ลมาถึงเอิร์ลก็ได้ร้องเรียกชื่อของจิมมี่ชายที่เป็นคนติดต่อเรียกให้เขามาเจอ ซึ่งทางฝั่งจิมมี่เขาก็เป็นนักโทษที่เพิ่งจะแหกคุกมาแถมจิมมี่ยังน่าจะรู้จักกับเอิร์ลเป็นการส่วนตัวด้วยด้านเอิร์ลที่ไม่ต้องการให้จิมมี่ไปทำร้ายใครอีกแล้ว ตัวเอิร์ลเขาก็เลยตั้งใจจะมาเจรจากับจิมมี่ แต่ทว่าในตอนที่จิมมี่เขาเผยตัวออกมา จู่ๆจิมมี่ก็ดันชักปืนหันมาใส่เอิร์ล เอิร์ลเลยต้องจำใจยิงสวนกลับไปเพื่อป้องกันตัว และด้วยความที่เอิร์ลเขาก็มีฝีมืออยู่ไม่น้อย เอิร์ลเขาเลยสามารถลงมือสังหารจิมมี่ลงไปได้ทว่าในระหว่างที่เขากำลังวิทยุขอกำลังเสริม เพราะว่าตัวเขาเองก็ได้ถูกยิงเข้าที่ตัว2นัดเหมือนกัน แต่ยังไม่ทันที่เอิร์ลจะได้บอกว่าเขาอยู่ที่ไหน ทันใดนั้นเองมันก็ได้มีเสียงปืนอีกนัดหนึ่งดังขึ้น พร้อมกับตัวเอิร์ลที่ถูกกระสุนนัดนั้นยิงเข้าก็ได้ล้มลงไป หลังจากนั้นตัวหนังก็จะตัดภาพมาที่บ๊อบลีสแวกเกอร์ในปัจจุบัน ซึ่งตัวของบ๊อบที่พลาดท่าถูกจอห์นสันยิงเข้า ในตอนนี้บ๊อบเขาก็ได้ถูกโซโลทอฟจับตัวออกมา โดยทางฝั่งโซโลทอฟเหตุผลที่เขายังไว้ชีวิตบ๊อบอยู่แบบนี้ มันก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการสมุดบัญชีลับของแอตลาสและสมุดเล่มนั้นบ๊อบเขาก็ได้เอาไปฝังไว้ในตอนก่อนหน้า ซึ่งถึงแม้ว่าบ๊อบที่ตื่นขึ้นมาจะพยายามหนีจากตัวโซโลทอฟโดยการกระโดดลงจากรถแล้ววิ่งหนีอย่างสุดชีวิต แต่ยังไงซะโดยบาดแผลที่บ๊อบเขามีอยู่ มันเลยทำให้พระเอกของเราไม่สามารถหนีไปไหนได้ไกล ไม่นานนักโซโลทอฟที่เดินตามมาช้าๆก็ได้ตามมาทันบ๊อบที่ไร้ซึ่งทางเลือกเขาก็เลยจะใช้ชีวิตของตัวเองเป็นข้อแลกเปลี่ยน โดยตัวบ๊อบก็ได้แกะแม็กที่โซโลทอฟเย็บแผลของเขาเอาไว้ทำให้บ๊อบในตอนนี้เสียเลือดเยอะมากๆ และอีกไม่นานเขาก็คงจะตายลงจากบาดแผลดังกล่าวมิหนำซ้ำเรื่องที่มันน่าตลกเข้าไปอีกก็คือสถานที่ที่บ๊อบเขาได้วิ่งหนีมา มันก็ดันเป็นไร่ที่เอิร์ลพ่อของเขาได้จบชีวิตลงทว่าทางด้านโซโลทอฟที่ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นโซโลทอฟเขาก็เลยเล่นงานบ๊อบจนสลบไป และตัวโซโลทอฟเขาก็ได้พาบ๊อบไปรักษา ในเวลาเดียวกันนั้นเองทางฝั่งของนาดีน จากเหตุการณ์ในตอนที่แล้ว มันก็ได้ทำให้นาดีนรู้ความจริง ว่าตัวตนที่อยู่เบื้องหลังองค์กรแอตลาสเขาคนนั้นก็คือวุฒิสมาชิกที่มีชื่อว่าเฮ แถมเฮก็ยังเป็นเจ้านายของแฟนเก่าเธอด้วย นาดีนที่ต้องการเปิดโปงเรื่องนี้ เธอก็เลยตัดสินใจบุกเข้ามาหาเฮด้วยตัวเอง แต่ยังไงซะโดยตำแหน่งของนาดีนในตอนนี้ ถึงแม้ว่าเธอจะรู้ว่าตัวของเฮอยู่เบื้องหลังองค์กรแอตลาสแต่อำนาจของเธอในตอนนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรชายตรงหน้าได้เลย มิหนำซ้ำเฮเขายังไม่รู้สึกเกรงกลัวนาดีนสักนิด สุดท้ายนาดีนที่ทำอะไรไม่ได้ เธอก็เลยต้องจำใจถอยกลับออกมา และต่อไปตัวหนังก็ได้ตัดภาพไปที่จอห์นสันกับจูลี่ ซึ่งเหตุการณ์ในตอนนี้ก็ต่อจากในตอนที่บ๊อบถูกโซโลทอฟจับตัวไป โดยทั้งสองคนที่ต้องการช่วยเหลือบ๊อบทั้งคู่ก็ได้ออกตามหาที่อยู่ของโซลทอฟจนในที่สุดก็มาเจอโรงแรมที่โซลทอฟใช้เป็นที่กบดานและพอทั้งสองคนลองตรวจสอบข้าวของภายในห้องดู ปรากฏว่าภายในห้องมันก็มีทั้งรูปถ่ายของจูลี่ที่โซลทอฟเขาไม่เคยเก็บข้อมูลมา รวมถึงก็ยังมีสัมภาระที่จำเป็นของโซลทอฟซ่อนอยู่ด้วย และแล้วหลังจากที่ค้นข้าวของกันอยู่สักพักในที่สุดจอห์นสันก็ได้เจอเข้ากับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่โชคดีโทรศัพท์เครื่องนี้มีสัญญาณ GPS แสดงอยู่ด้วย แต่มันก็อาจจะเป็นกับดักของโซลทอฟก็ได้ทว่าทั้งสองคนก็มีตัวเลือกไม่มากนักและสิ่งนี้ก็เป็นเบาะแสเดียวที่พวกเขามีอยู่จูลี่กับจอห์นสันก็เลยเลือกตามพิกัดใน GPS นั้นไป หลังจากนั้นตัวหนังก็จะตัดกลับมาที่นาดีน โดยที่เธอก็ได้มานัดเจอกับแฮร์ริสอดีตแฟนหนุ่มของเธอ ซึ่งเธอก็ได้เค้นถามแฮร์ริสเกี่ยวกับเรื่องของเฮไป แต่ทางด้านแฮร์ริสก็ตอบกลับมาว่าเขาเป็นเพียงแค่เลขาของเฮเท่านั้น และงานของเขาก็คือการทำงานให้กับเฮโดยไม่ตั้งคำถามแค่นั้นเอง มันเลยทำให้แฮร์ริสเขาไม่รู้ว่าเบื้องหลังของเฮคือแอตลาสองค์กรสุดอันตรายที่อยู่ในเงามืดมาตลอด ไม่หนำซ้ำจากสิ่งที่นาดีนได้บอกกับเขาแฮร์ริสก็ยังไม่อยากปักใจเชื่อ ว่าเจ้านายของเขาจะเป็นคนที่ชั่วช้าแบบนั้น นาดีนที่ต้องการพิสูจน์เรื่องนี้ เธอก็เลยตั้งใจจะพาแฮร์ริสไปหาเดนนิงชายนักข่าวที่กำลังจะเปิดโปงข้อมูลของแอตลาสแต่ที่น่าแปลกก็คือไม่ว่านาดีนจะพยายามโทรติดต่อเดนนิงขนาดไหน ฝั่งเดนนิงก็ไม่ยอมรับสาย นาดีนเธอเลยเลือกพาแฮร์ริสมาที่บ้านของเดนนิงด้วยตัวเอง แต่ปรากฏว่าในตอนที่เธอเปิดประตูบ้านเข้าไป เธอก็ต้องเจอเข้ากับร่างของเดนนิงที่ได้ถูกจับแขวนคอเอาไว้ พอแฮร์ริสเขาได้เห็นแบบนั้นแฮร์ริสก็ถึงกับอ้วกแตกออกมาเลย และสิ่งนี้มันก็สามารถยืนยันได้แล้วว่าเฮเจ้านายของเขาเป็นชายที่ชั่วช้าสุดๆจริงๆ ถัดมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่บ๊อบ ซึ่งทางด้านบ๊อบที่ถูกโซลทอฟพาตัวมาหาสัตวแพทย์ เพื่อให้สัตวแพทย์คนนี้รักษาอาการบาดเจ็บของบ๊อบ ระหว่างที่บ๊อบกำลังโอดครวญกับความเจ็บปวดอยู่ บ๊อบก็ได้ย้อนนึกถึงเหตุการณ์ในวัยเด็กที่ตัวเอิร์ลพ่อของเขาได้สอนทักษะการยิงปืนให้ แต่แล้วพอบ๊อบเขาได้สติฟื้นกลับมา มันก็เป็นจังหวะที่สัตวแพทย์คนนี้ตั้งใจจะหนีพอดี บ๊อบเลยใช้โอกาสนั้นพุ่งโจมตีใส่โซลทอฟเพื่อที่ว่ามันจะทำให้สัตวแพทย์คนนี้หนีรอดไปได้ แต่สุดท้ายด้วยความที่บ๊อบก็บาดเจ็บหนักมากๆอยู่โซลทอฟก็ได้สะบัดบ๊อบออกและได้ยิงจัดการกับสัตวแพทย์คนนั้น แต่ทว่าบ๊อบเขาก็ยังใช้จังหวะชุลมุนเอื้อมมือไปหยิบเกือกม้ามาวางไว้หลังล้อรถ ส่วนทางด้านโซลทอฟหลังจากที่เขาจัดการกับสัตวแพทย์คนนั้นไปแล้วโซลทอฟที่ตั้งใจล่อให้จอห์นสันตามเข้ามา ชายนักฆ่าก็ได้คว้าปืนสไนเปอร์คู่ใจไปซุ่มรอยังจุดที่เขาได้เตรียมเอาไว้ และทันทีที่จอห์นสันกับจูลี่ตามมาถึงโซลทอฟเขาก็เปิดฉากยิงใส่ทั้งสองคน แต่ก็ดูเหมือนว่าโซลทอฟที่บาดเจ็บอยู่ มันก็คงทำให้ฝีมือของเขาตกลงไปอยู่ไม่น้อย เพราะว่ากระสุนของโซลทอฟไม่ได้ไปถูกตัวจอห์นสันกับจูลี่เลย แต่ยังไงมันก็คงทำให้ทั้งคู่เกรงกลัวได้บ้าง หลังจากที่ได้สั่งสอนจอห์นสันกับจูลี่ไปแล้วโซลทอฟเขาก็ได้รีบพาบ๊อบขับรถหนีออกมา โดยที่เขาก็ได้บอกให้บ๊อบรีบพาเขาเองไปหาที่ซ่อนสมุดดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดบ๊อบยังลีลาอยู่แบบนี้โซลทอฟก็ได้บอกเอาไว้เลยว่าเขาจะตามไปจัดการกับจูลี่แน่ๆบ๊อบที่กลัวว่าครอบครัวจะเป็นอันตราย พระเอกของเราก็ยอมพาโซลทอฟไปยังที่ซ่อนสมุด แต่จากสิ่งที่บ๊อบเขาได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ มันก็ทำให้รถที่โซลทอฟขับอยู่ยางรั่วโซลทอฟเขาเลยต้องแวะจัดการกับปัญหาเรื่องนี้ที่ร้านค้าข้างทาง ซึ่งระหว่างที่โซลทอฟกำลังจัดการกับยางรถอยู่ ดูเหมือนว่าเจ้าของร้านค้าก็จะรู้สึกสงสัยในตัวของเขาอยู่ไม่น้อย แต่ด้วยความที่โซลทอฟก็ขู่ว่าจะทำร้ายครอบครัวของบ๊อบ บ๊อบเขาเลยสื่อสารกับเจ้าของร้านโดยตรงไม่ได้ แต่ทว่าในตอนที่โซลทอฟได้พาเขาออกไป บ๊อบเขาก็ได้ทิ้งสัญลักษณ์โดยการปักธงชาติกลับหัวเอาไว้ และสิ่งนี้มันก็เป็นสัญลักษณ์ทางทหาร ที่เป็นการบ่งบอกว่าขอความช่วยเหลือ เจ้าของร้านก็เลยโทรไปแจ้งเรื่องนี้กับทางตำรวจ และพอทางฝั่งนายอำเภอรู้เรื่องนายอำเภอก็ได้สั่งให้คนของเขาไปตั้งด่านดักรอเอาไว้ ส่วนทางด้านจอห์นสันกับจูลี่ที่กำลังเตรียมตัวกันอยู่ จอห์นสันก็ได้รับข่าวมาจากวงในของเขา ว่าตอนนี้พวกตำรวจได้เกณฑ์คนไปตั้งด่านดักรอจัดการกับใครบางคน จอห์นสันก็เลยรู้ได้ทันทีว่าเป้าหมายคนนั้นต้องเป็นโซโลทอปแน่ๆ จอห์นสันกับจูลี่ก็เลยรีบออกตามมาเหมือนกัน และแล้วในท้ายที่สุดทางฝั่งของโซโลทอปปรากฏว่าในระหว่างการหลบหนีเขาก็ได้ขับรถมาเจอเข้ากับด่านของนายอำเภอที่ถูกตั้งรอเอาไว้แล้วทว่าโซโลทอปที่รู้ดีว่าคนเหล่านั้นต้องไม่ทำร้ายบ๊อบลีสแวกเกอร์แน่ๆโซโลทอปเขาก็เลยใช้บ๊อบเป็นโล่กันกระสุน หลังจากนั้นก็ได้ขับรถหักหลบด่านที่ตั้งรออยู่ ฝั่งตำรวจที่กลัวว่าบ๊อบจะถูกลูกหลงไปด้วย พวกเขาเลยทำได้แค่เพียงยิงล้อรถเท่านั้น สุดท้ายโซโลทอปก็เลยสามารถหนีรอดไปได้ แต่ทว่ารถของเขาที่ถูกยิงจนเสียหาย ไม่นานนักรถมันก็ได้พังลงจนไม่สามารถขับต่อไปได้ แต่มันก็ประจวบเหมาะที่มีรถคันหนึ่งขับรถสวนโซโลทอปมาพอดี โซโลทอปก็เลยลงไปจากรถเพื่อจะชิงรถคันนั้น ฝั่งบ๊อบที่เห็นว่าเจ้าของรถพยายามจะชักปืนขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเอง บ๊อบที่ไม่ต้องการให้มีใครตายเพราะเขาอีกแล้วพระเอกของเราก็ได้รีบวิ่งออกมาเพื่อห้ามชายคนนั้นเอาไว้ พร้อมกับที่บ๊อบก็ได้บอกกับโซโลทอปว่าห้ามฆ่าชายคนนั้น โดยที่เขาก็ได้ใช้สมุดบัญชีลับของแอตลาสเป็นข้ออ้างทำให้โซโลทอปที่ต้องการสมุดเล่มนั้นมากๆ ตัวโซโลทอปก็เลยยอมปล่อยชายคนนี้ไปแต่โดยดี ส่วนเขาเองก็ได้ขับรถพาบ๊อบมายังที่ซ่อนของสมุด โดยระหว่างทางจอห์นสันกับจูลี่ที่ตามมาถึงด่านของนายอำเภอ ทั้งคู่ก็ได้รู้ว่าโซโลทอปสามารถหนีรอดไปได้ แต่ทว่าจากเส้นทางที่โซโลทอปใช้อยู่ในตอนนี้ จอห์นสันก็พอจะเดาได้ว่าสองคนนั้นตั้งใจจะมุ่งหน้าไปที่ไหน ฝั่งจอห์นสันก็เลยติดต่อไปหานาดีน เพื่อให้นาดีนประสานงานกับ FBI ส่งคนของเธอตามไปช่วยเหลือบ๊อบ นาดีนที่เพิ่งจะรู้เรื่องเธอก็เลยรีบจัดการเรื่องนี้ให้ พอประสานงานกับ FBI เสร็จแล้ว นาดีนเธอก็ได้บุกเข้ามาหาเฮในร้านอาหาร และเธอก็ได้สาธยายเรื่องต่างๆของแอตลาสต่อหน้าต่อตาเฮ รวมถึงเรื่องสมุดบัญชีลับที่ถูกขโมยไปด้วย พอเฮเห็นว่านาดีนรู้เรื่องตั้งมากมายขนาดนี้ เฮเขาก็ได้เปลี่ยนท่าที และพยายามจะทำข้อตกลงกับนาดีนทว่านาดีนเธอก็ไม่สนใจข้อเสนอของเฮสักนิด แถมเธอยังได้เดินกลับออกไปราวกับว่าเธอไม่ได้เกรงกลัวเฮสักนิดเลยด้วย และสุดท้ายตัวซีรีส์ก็ได้ตัดกลับมาที่บ๊อบและโซโลทอปซึ่งหลังจากที่บ๊อบเขาถ่วงเวลามานาน ในท้ายที่สุดบ๊อบก็ได้พาโซโลทอปมายังที่ซ่อนของสมุดจนได้ พอมาถึงที่ซ่อนโซโลทอปก็ได้บอกให้บ๊อบยืนห่างๆเขาเอาไว้ ส่วนตัวเขาเองก็ได้ขุดหลุมที่บ๊อบได้ซ่อนของเอาไว้ โดยที่ทางฝั่งโซโลทอปก็ไม่ได้รู้ตัวเลย ว่าระหว่างที่เขากำลังสนใจสิ่งตรงหน้าอยู่ ตัวบ๊อบลีสแวกเกอร์มือสไนเปอร์ที่เก่งกาจที่สุดกำลังประเมินสิ่งของรอบๆตัวเขา เพื่อที่จะหาวิธีจัดการกับตัวเขาเอง และแล้วในที่สุดโซโลทอปที่ขุดกล่องของบ๊อบขึ้นมา ในตอนนี้โซโลทอปก็ได้ของที่เขาต้องการแล้วทำให้เมื่อบ๊อบหมดประโยชน์โซโลทอปก็ตั้งใจจะลงมือจัดการกับบ๊อบ โดยที่เขาก็ตั้งใจจะใช้ปืนของบ๊อบที่บ๊อบเขาได้วางเป็นกับดักเอาไว้ในกล่องทว่าโซโลทอปที่รู้ทันเขาก็เลยอยากจะเอาปืนนั้นมาจัดการกับบ๊อบเอง แต่ปรากฏว่าในตอนที่โซโลทอปลั่นไก ปืนมันก็กลับยิงไม่ออกทันใดนั้นบ๊อบก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีโซโลทอฟโดยในตอนที่บ๊อบพุ่งเข้ามามันก็ทำให้ปืนของโซโลทอฟที่พกอยู่ด้านหลังกระเด็นออกไปด้วยไม่หนำซ้ำบ๊อบยังได้เล่นงานจุดอ่อนของโซโลทอฟก็คือแขนของโซโลทอฟที่บาดเจ็บอยู่ทางด้านโซโลทอฟตัวเขาเองก็พยายามต่อสู้กับบ๊อบอย่างสุดกำลังเหมือนกันแต่ด้วยความที่บ๊อบเขาก็ประเมินมาเป็นอย่างดีสุดท้ายบ๊อบก็ได้จับหัวของโซโลทอฟกระแทกเข้ากับก้อนหินที่เขาได้เล็งเอาไว้และในระหว่างที่โซโลทอฟกำลังมึนงงอยู่บ๊อบพระเอกของเราก็ได้ไปคว้าปืนของโซโลทอฟพร้อมกับลั่นไกยิงจัดการกับศัตรูตรงหน้าเขาซึ่งโซโลทอฟที่ทำอะไรไม่ได้ก็เลยได้ถูกบ๊อบยิงเข้าไปอย่างจังและได้ตายลงไปจากเหตุการณ์นี้แต่ทว่าบ๊อบที่ไม่เหลือแรงแล้วเขาก็ได้ล้มลงไปนอนกับพื้นเหมือนกันแต่ก็ถือว่าโชคดีมากๆที่ตัวจอห์นสันกับจูลี่ได้ตามมาทันรวมถึงกองกำลังจาก FBI ที่นาดินประสานงานมาด้วยทางด้านจอห์นสันพอเขาได้เห็นว่ายังไงบ๊อบก็รอดแล้วจอห์นสันเขาก็ได้เอาสมุดบัญชีของแอตลาสกลับไปและเขาก็ได้บอกกับบ๊อบเอาไว้ว่าตัวเขาจะไปจัดการเรื่องนี้ให้มันจบเองซึ่งต่อมาหลังจากที่บ๊อบได้รับการช่วยเหลือเจสันก็ได้นำสมุดบัญชีของแอตลาสกลับมาคืนให้กับเฮโดยดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะได้ตกลงเรื่องนี้กันไว้แล้วและถึงแม้ว่าเฮเขาจะตกใจอยู่ไม่น้อยที่จู่ๆจอห์นสันก็โผล่มาแบบนี้แต่ยังไงซะเป้าหมายของเขามันก็สำเร็จลุล่วงไปอยู่ดีแค่นี้เฮก็พอใจแล้วส่วนตัวบ๊อบกับนาดีนที่ยังรอดอยู่เดี๋ยวเฮเขาก็จะค่อยจัดการกับทั้งคู่ทีหลังทว่าในตอนที่เฮจะดึงสมุดมาจากจอห์นสันจู่ๆตัวเขาก็ได้ล้มลงไปซึ่งนั่นก็ทำให้เฮรู้ตัวว่าเขาได้ถูกจอห์นสันหลอกเขาแล้วและความจริงคนที่วางยาในเหล้าของเขาก็ไม่ใช่ตัวของจอห์นสันแต่กลับเป็นนาดีนซึ่งนาดีนที่แค้นในตัวของเฮมากๆเธอก็เลือกที่จะจบชีวิตชายจอมชั่วคนนี้แถมเธอยังได้ลาออกจาก FBI เพื่อมาทำงานให้กับเกรกสันร่วมกับจอห์นสันเองแต่แล้วถึงแม้ว่านาดีนจะสามารถจัดการกับเฮไปได้ดูเหมือนว่าองค์กรแอตลาสมันก็ยังจะไม่ล่มสลายอยู่ดีเพราะว่าได้มีชายปริศนาคนหนึ่งที่รู้ข่าวการตายของเฮพอเขารู้เรื่องชายคนนี้ก็เริ่มทำอะไรบางอย่างหลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดกลับมาที่บ๊อบโดยหลังจากที่เรื่องของโซโลทอฟมันได้จบลงไปแล้วถึงแม้ว่าโซโลทอฟจะตายไปแต่ในตอนที่เขาถูกโซโลทอฟจับตัวเอาไว้โซโลทอฟก็ได้พูดถึงเรื่องการตายของเอิร์ลพ่อของเขาซึ่งดูเหมือนว่าเจ้านั่นจะรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีแถมโซโลทอฟยังได้บอกด้วยว่าตระกูลสแวกเกอร์มีส่วนเกี่ยวข้องกับแอตลาสมาตั้งนานแล้วจากคำพูดเหล่านั้นมันก็ได้กวนใจบ๊อบมาตลอดบ๊อบที่อยากหาคำตอบเรื่องนี้พระเอกของเราก็ได้เล่าให้กับจูลี่ฟังซึ่งบ๊อบก็ตั้งใจจะไปถามเรื่องนี้กับตัวนายอำเภอแต่ทางด้านจูลี่เธอก็ไม่อยากให้สามีของเธอทำแบบนี้สักเท่าไหร่เนื่องจากบ๊อบก็เพิ่งจะผ่านเหตุการณ์ต่างๆมามากมายทว่าเธอก็ไม่อยากขัดสามีของเธอมากเธอก็เลยบอกกับบ๊อบไปเพียงแค่ว่าอย่าไปนานก็แล้วกันหลังจากที่คุยกับภรรยาเสร็จแล้วสถานที่แรกที่บ๊อบเขาเริ่มตามสืบเรื่องมันก็คือเรือนจำสถานที่ที่จิมมี่ชายที่ลงมือสังหารพ่อเขาได้แหกคุกออกมาบ๊อบได้มาถามเรื่องของจิมมี่กับผู้คุมในตอนนั้นซึ่งก็โชคดีที่ผู้คุมคนเดิมยังคงทำงานอยู่ตัวผู้คุมได้เล่าให้บ๊อบฟังว่าในวันนั้นเองเขาก็ได้พานักโทษทั้งหมดไปทำงานทำความสะอาดภายในฟาร์มแห่งหนึ่งฝั่งจิมมี่ก็เหมือนกับคนอื่นๆก็คือเขาขอไปเข้าห้องน้ำแต่ที่ต่างออกไปก็คือจิมมี่ไม่ได้กลับมาอีกเลยบ๊อบที่รู้สึกสงสัยเรื่องนี้มากๆเขาก็เลยพยายามเค้นถามเรื่องของจิมมี่แต่ฝั่งผู้คุมก็บอกแต่ว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรก่อนหน้านี้ในตอนที่บ๊อบเขาเดินเข้ามาบ๊อบเขาก็ได้เห็นกล่องพัสดุของบริษัทเนื้อที่ชื่อว่าบามาแคทเทิลและดูเหมือนว่าโรงงานของบามาแคทเทิลจะอยู่ตรงข้ามเรือนจำด้วยตัวบ๊อบก็ได้ลองพูดเรื่องของบริษัทนี้กับตัวผู้คุมและบ๊อบก็ได้เห็นว่าทันทีที่เขาพูดเรื่องนี้ผู้คุมก็เริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไป แถมในตอนที่เดินหนีไปจากบ๊อบชายคนนั้นก็ยังควักโทรศัพท์ออกมาทันทีเหมือนกับว่าเขาตั้งใจจะโทรหาใครบางคนจากทั้งหมดเลยทำให้บ๊อบได้รู้ว่าจิมมี่กับบริษัทบามาแคทเทิลต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันแน่ๆต่อไปบ๊อบเขาก็ได้ไปหานายอำเภอโดยที่บ๊อบเขาก็อยากรู้ว่าหลังจากที่จิมมี่ได้ออกจากเรือนจำมาแล้วเหตุการณ์ก่อนที่เขาจะตายจิมมี่ได้ลงมือทำอะไรบ้างตัวนายอำเภอที่รู้จักกับพ่อของบ๊อบมาก่อนรวมถึงเขาก็รู้ว่าบ๊อบเป็นคนดีแค่ไหนเขาก็เลยนำแฟ้มประวัติของจิมมี่มาให้กับบ๊อบได้ดูและเขาก็ได้เล่าเหตุการณ์หลังจากที่จิมมี่ออกมาจากเรือนจำให้กับบ๊อบได้ฟังซึ่งสิ่งแรกที่จิมมี่เขาทำหลังจากที่ออกมาจากเรือนจำแล้วถ้าเกิดเป็นนักโทษคนอื่นยังไงก็ต้องหนีหายไปแน่ๆแต่ทว่าจิมมี่กลับเลือกที่จะมาปล้นธนาคารประจำเมืองในตอนเที่ยงและก็ดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งเดียวที่จิมมี่ทำได้ดีเลยด้วยเพราะว่าในตอนเที่ยงพนักงานและก็ยามครึ่งหนึ่งก็จะไปพักทำให้ในตอนนั้นจิมมี่สามารถเข้ามาปล้นธนาคารได้อย่างง่ายดายในตอนที่มาถึงจิมมี่ก็ได้สั่งให้ทุกคนนอนลงกับพื้นพร้อมกับที่เขาก็ได้โยนกระเป๋าใบหนึ่งมาให้พนักงานใส่เงินส่วนยามวัยกลางคนที่คอยเฝ้าธนาคารอยู่คนเดียวด้วยความที่มีตัวประกันอยู่มากมายเขาก็เลยทำอะไรได้ไม่มากแต่ทว่าด้วยเกียรติของเขาที่เคยไปรบมาก่อนยังไงเขาก็จะไม่ยอมก้มหัวให้กับกุ้ยอย่างจิมมี่แน่ๆทางด้านจิมมี่หลังจากที่เขาได้เงินมาแล้วจิมมี่เขาก็ควรจะออกไปโดยไม่ทำร้ายใครเพราะว่าเขาก็รู้ดีว่าโทษการปล้นธนาคารมันมีแค่การจำคุกเท่านั้นแต่ก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรจิมมี่เขากลับได้เลือกลงมือสังหารยามคนนั้นมีหนำซ้ำในตอนที่ตำรวจกำลังมาจิมมี่เขาก็ไม่ได้ขับรถหนีไปไหนแต่ตัวเขากลับเดินไปที่ร้านอาหารข้างๆและก็นั่งกินชีสเบอร์เกอร์อย่างสบายใจโดยไม่สนอะไรสักนิดจนกระทั่งในท้ายที่สุดก็ได้มีใครบางคนมารับตัวจิมมี่ออกไปบ๊อบที่ได้ฟังเรื่องของจิมมี่ทั้งหมดแล้วมันก็ยิ่งทำให้เขาแปลกใจเข้าไปอีกว่าทำไมจิมมี่ถึงทำแบบนั้นและใครกันแน่ที่เป็นคนขับรถมาช่วยจิมมี่ในวันที่เขาปล้นแต่ยังไงซะข้อมูลที่บ๊อบมีอยู่มันก็ไม่สามารถประติดประต่อเป็นอะไรได้บ๊อบเขาก็เลยต้องกลับบ้านไปพร้อมกับความสงสัยที่มีอยู่ในหัวเขาหลังจากนั้นตัวหนังก็จะตัดภาพมาที่แฮร์ริสซึ่งในตอนนี้แฮร์ริสที่ถูกเฮไล่ออกจากงานมาแล้วตัวเขาก็ได้มาทำงานให้กับเกล็กสันรวมกับนาดีและจอห์นสันโดยที่งานแรกของแฮร์ริสก็คือเขาต้องเข้าไปเอาเอกสารในตู้เซฟของเฮออกมาในตอนแรกโดยความที่แฮร์ริสก็เคยทำงานให้กับเฮมาก่อนเขาก็เลยสามารถเข้าไปในห้องของเฮและเปิดเซฟของเฮได้อย่างง่ายดายแต่แล้วในระหว่างที่แฮร์ริสกำลังหยิบเอกสารพวกนั้นปรากฏว่าก็ได้มีตำรวจ2คนบุกเข้ามาจับเขาเนื่องจากพนักงานที่คุยกับแฮร์ริสก่อนหน้านี้เธอก็รู้ว่าแฮร์ริสถูกไล่ออกไปแล้วเธอก็เลยแจ้งตำรวจให้มาจัดการกับแฮร์ริสจนทำให้แฮร์ริสถูกตำรวจจับไปนั่นเองต่อมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่บ๊อบในวันรุ่งขึ้นด้วยความที่เรื่องของจิมมี่มันก็ยังคาใจเขาอยู่บ๊อบก็เลยตัดสินใจมาที่บ้านครอบครัวจิมมี่เพื่อจะถามคนเหล่านี้ดูว่าจิมมี่ทำอะไรบ้างในวันนั้นแต่ด้วยความที่พ่อของบ๊อบก็เป็นคนลงมือสังหารจิมมี่มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่คนในบ้านนี้จะเกลียดบ๊อบและไม่ต้อนรับเขาเลยแต่ทว่าในท้ายที่สุดบ๊อบก็ได้คุยกับแม่ของจิมมี่บ๊อบก็เลยถามเรื่องของจิมมี่กับแม่ของเขาซึ่งแม่ของจิมมี่ก็ตอบเพียงแค่เรื่องที่เธอรู้เท่านั้นอีกทั้งเธอก็ยังไม่ชอบขี้หน้าบ๊อบลีสแวกเกอร์ที่เป็นลูกของเอิร์ลด้วยแต่แล้วพอบ๊อบได้พูดเรื่องของบริษัทบามาแคทเทิลแม่ของจิมมี่ก็ได้พูดเอาไว้ว่าคนของบริษัทนั้นได้ช่วยเธอไว้มากแต่เธอก็ตอบเพียงแค่นี้และไล่ให้บ๊อบกลับไปซะหลานของเธอก็เลยชักปืนลูกซองขึ้นมาเพื่อจะขับไล่ให้บ๊อบออกไป ฝั่งบ๊อบที่รู้แล้วว่าจิมมี่เกี่ยวข้องกับบามาแคทเทิลจริงๆก่อนจะกลับพระเอกของเราก็ได้แย่งปืนมาจากชายตรงหน้าแต่ทว่าบ๊อบก็ยังพูดขอบคุณออกไปอยู่ดีและต่อไปตัวหนังก็ได้ตัดกลับมาที่แฮร์ริสซึ่งในตอนนี้เองแฮร์ริสก็ได้ถูกจับมาที่ห้องสอบสวนแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่แฮร์ริสกำลังนั่งกลัวอยู่จอห์นสันนาดีนและก็เกร็กสันทั้ง3คนก็ได้เข้ามาในห้องโดยที่ทั้ง3คนก็ได้รีบค้นเอกสารที่มากับแฮร์ริสด้วยพอแฮร์ริสได้เห็นเขาก็เลยรู้ตัวว่าตัวเองได้ถูกเกร็กสันหลอกให้เป็นแพะเขาแล้วแต่ยังไงซะดูเหมือนว่าทั้งหมดก็จะเป็นไปตามแผนของเกร็กสันและก็นาดีนเป็นอย่างดีทำให้ในตอนนี้พวกของเธอก็ได้เอกสารของเฮมาอยู่ในมือโดยที่ทางฝั่งศัตรูก็ไม่น่าจะรู้ว่าพวกของเธออยู่เบื้องหลังและมันก็เป็นไปตามที่นาดีนคิดจริงๆเพราะว่ากว่าที่คนของแอตลาสจะมาถึงห้องของเฮเอกสารในตู้เซฟทั้งหมดก็ได้ถูกขนออกไปแล้วคนของแอตลาสเขาก็เลยร้อนใจมากๆว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นถัดมาตัวหนังก็ได้ตัดกลับมาที่บ๊อบซึ่งในตอนที่บ๊อบเขาเอารถมาเติมน้ำมันบ๊อบก็ได้ยินเสียงเหมือนกับร้านค้าถูกปล้นพระเอกของเราก็เลยคว้าปืนบุกเข้าไปด้านในและเนื่องจากทั้งสองคนนี้ก็ไม่ได้มีฝีมืออะไรมากบ๊อบก็เลยสามารถจัดการไปได้ง่ายๆแต่ดูเหมือนว่าบ๊อบเขาก็จะรู้ว่าสองคนนี้ถูกส่งให้มาจัดการกับเขาบ๊อบก็เลยพยายามถามว่าใครที่ส่งพวกแกมาแต่ยังไม่ทันไรตำรวจก็ได้เข้ามาเอาตัวสองคนนี้ออกไปซะก่อนบ๊อบก็เลยกลับมาที่บ้านอย่างหัวเสียเพราะว่าเขาก็ยังไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของจิมมี่จริงๆมันคืออะไรกันแน่ย้อนกลับไปที่พวกของเกร็กสันหลังจากได้เอกสารของเฮมาทั้ง4คนก็ได้ช่วยกันตรวจสอบดูแต่ดูเหมือนว่าเอกสารทั้งหมดมันก็จะถูกเข้ารหัสเอาไว้พวกเธอก็เลยยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรทว่ามันก็ยังมีเอกสารอยู่ใบหนึ่งที่พอได้เห็นก็รู้ได้ทันทีเนื่องจากในเอกสารนั้นมันคือรายชื่อของเขาทั้งหมดและเหตุผลที่มีชื่อของเขาอยู่ในเอกสารใบนี้มันก็เป็นเพราะว่าเฮต้องการปิดปากพวกเขานั่นเองแต่ที่น่าแปลกใจก็คือมีชื่อของอีกคนนึงอยู่ด้วยพวกของนาดินก็เลยคิดว่าเธอคนนี้อาจจะรู้อะไรบ้างพวกของเธอก็เลยตั้งใจจะไปหาผู้หญิงคนนั้นส่วนทางด้านบ๊อบด้วยความที่เรื่องนี้มันก็ยังคาใจเขาอยู่มันเลยทำให้บ๊อบหมกมุ่นอยู่แต่กับเรื่องของพ่อจนทำให้บ๊อบได้ทะเลาะกับจูลี่เข้าแต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นบ๊อบก็ยังเดินหน้าตามสืบเรื่องนี้ต่อไปซึ่งในวันถัดมาบ๊อบก็ได้เข้าไปที่บริษัทของบามาแคทเทิลจนทำให้บ๊อบได้ไปเจอเข้ากับเจ้าของบริษัทที่นั่งทำงานอยู่พอได้เจอกันบ๊อบก็ได้ถามถึงเรื่องของจิมมี่แต่ชายคนนี้ก็ตอบปฏิเสธว่าเขาไม่รู้จักจิมมี่เลยทว่าบ๊อบก็ยังคะยั้นคะยอถามเข้าไปเรื่อยๆสุดท้ายบริการของชายคนนี้ก็เลยออกมาและเขาก็ได้พูดไล่ให้บ๊อบออกไปซะแต่ทว่าก่อนที่บ๊อบจะกลับออกมาบ๊อบที่เห็นรูปการล่าสัตว์ของเจ้าของบริษัทบามาแคทเทิลในฐานะที่เขาเป็นนักล่าเหมือนกันบ๊อบก็ได้พูดเอาไว้ว่าก่อนที่เขาจะออกล่าเขามักจะชอบมาดูเหยื่อไกลๆว่าเจ้าพวกนั้นเป็นยังไงบ้างซึ่งบ๊อบก็ได้พูดเป็นนัยๆว่าเขาจะเริ่มการล่าคนเหล่านี้แล้วหลังจากนั้นตัวหนังก็จะตัดกลับไปที่พวกของนาดีนซึ่งเธอจอห์นสันและก็แฮร์ริสทั้ง3คนก็ได้ไปที่บ้านของหญิงสาวที่เป็นเป้าหมายในตอนที่ไปถึงปรากฏว่าในบ้านก็ไม่มีคนอยู่เลยจอห์นสันกับนาดีนก็เลยลองค้นบ้านดูจนกระทั่งนาดีนเธอได้ไปเจอกระเป๋าใบหนึ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้ซึ่งพอเธอลองเปิดดูเธอก็ได้เจอทั้งปืนพาสปอร์ตและก็เงินแต่ระหว่างที่เธอกำลังค้นนาดีนก็ถูกกับดักระเบิดแฟลชเล่นงานเข้าอย่างจังแต่ก็ยังโชคดีที่นาดีนเธอไม่ได้เป็นอะไรมากและด้วยความที่เธอก็ถูกเล่นงานแบบนี้นาดีนกับจอห์นสันก็ได้สันนิษฐานว่าผู้หญิงคนนี้ที่มีชื่ออยู่ใน list การสั่งเก็บเธอน่าจะเคยทำงานให้กับแอตลาสมาก่อนแต่อาจจะด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างในตอนนี้เธอน่าจะหมดประโยชน์แล้วและเธอก็กำลังถูกตามเก็บทว่าเธอที่ไหวตัวทันก็คงจะลอยนวลไปแล้วแน่ๆถัดมาตัวหนังก็ได้ตัดกลับมาที่บ๊อบซึ่งในตอนที่บ๊อบกลับมาที่บ้านเนื่องจากเจ้าของบริษัทบามาแคทเทิลก็ได้แจ้งความเอาไว้ ว่าตัวบ๊อบได้เข้าไปข่มขู่เขาถึงที่นายอำเภอก็เลยเป็นคนมาตักเตือนบ๊อบด้วยตัวเอง อีกทั้งเขาก็ยังได้พาตัวบ๊อบกลับไปที่สำนักงานทำให้บ๊อบคิดไปว่านายอำเภอตั้งใจจะพาเขามาตักเตือนแน่ๆแต่มันก็ไม่ใช่แบบนั้น ในตอนที่มาถึงนายอำเภอเขาได้หยิบเทปอันหนึงมาเปิดให้กับบ๊อบได้ฟัง ซึ่งเทปนั้นมันก็เป็นเทปวิทยุที่ได้บันทึกเหตุการณ์ในวันที่เอิร์ลถูกฆ่าตายเอาไว้ จริง ๆ แล้วนายอำเภอเขาไม่อยากเปิดให้บ๊อบฟังเลย เพราะว่าในวันที่เอิร์ลตายบ๊อบในวัยเด็กก็ได้แอบตามขึ้นรถไปด้วย และในตอนที่เอิร์ลถูกสังหารบ๊อบก็ได้เห็นภาพนั้นต่อหน้าต่อตานายอำเภอเขาก็เลยไม่อยากเปิดเทปนี้ให้กับบ๊อบได้ฟัง แต่เพื่อจะหยุดบ๊อบในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นายอำเภอก็เลยยอมเปิดนี้ให้บ๊อบฟัง และเขาก็ยืนยันว่าในคืนนั้นเอิร์ลกับจิมมี่ได้แลกกระสุนกันจริงๆ พอฟังเสร็จในตอนแรกบ๊อบก็คิดว่าเป็นแบบนั้น แต่พอเขาตั้งใจฟังเสียงปืนที่ลงมือสังหารเอิร์ลปรากฏว่าเสียงปืนมันก็ดังขึ้นก่อนที่กระสุนจะมาถูกตัวของเอิร์ลบ๊อบเลยมั่นใจว่าต้องมีมือปืนอีกคนหนึ่งแน่ๆ และพอบ๊อบกับนายอำเภอได้ลองตั้งใจฟังกันอยู่หลายครั้งแล้ว พอมั่นใจว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ ทั้งสองพร้อมกับจูลีก็ได้เอาเอกสารมาหาทนาย ซึ่งเอกสารที่ว่ามันก็เป็นการขออนุญาตขุดร่างของเอิร์ลขึ้นมา เนื่องจากบ๊อบต้องการตรวจสอบกระสุนในร่างของพ่อนั่นเอง อีกทั้งเรื่องที่มันแปลกไปมากกว่านั้น ก็คือในตอนที่พวกเขากำลังจะขุดหลุมศพบ๊อบก็สังเกตเห็นว่าข้างๆหลุมศพพ่อของเขาไม่ใช่ทหารผ่านศึกเหมือนกับที่พ่อเขาตั้งใจเอาไว้บ๊อบเลยมั่นใจว่าตรงนี้ต้องไม่ใช่หลุมศพพ่อเขาแน่ๆและพอบ๊อบลองเดินตรวจสอบภายในสุสานดูบ๊อบก็ได้เห็นตำแหน่งที่ป้ายหลุมศพถูกสลับกัน ซึ่งทุกคนก็ได้เห็นอย่างที่บ๊อบบอกจริงๆ พอมั่นใจแล้วทุกคนก็เลยขุดลงไปในหลุมนี้ หลังจากนั้นบ๊อบก็ได้นำร่างในหลุมไปส่งชันสูตร และผลปรากฏว่าพวกเขาก็ได้เจอกระสุน 3 นัด โดยที่ 2 นัดแรกมันก็มีน้ำหนักเหมือนกับปืนพก แต่อีกนัดหนึ่งมันกลับมีน้ำหนักมากกว่า บ๊อบที่รู้จักเรื่องกระสุนเป็นอย่างดี พระเอกของเราก็เลยมั่นใจ ว่าพ่อของเขาได้ถูกฆ่าตายจากปืนไรเฟิลไม่ใช่ปืนจากจิมมี่ หมายความว่าเรื่องนี้มันต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่อีกแน่นอน และแล้วตัวซีรีส์ในตอนนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับซีรีส์ Shooter ซีซั่นที่ 3 ในตอนที่ 1 และตอนที่ 2สำหรับใครที่ชอบซีรีส์เรื่องนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่พวกเราจะจากกันไป อย่าลืมนะครับท่านนึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ